สวัสดีค่ะพบกับอ้อนะคะวันนี้ ช่วงเที่ยงๆนะคะพอดีว่า เตรียมรถลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมารีวิวให้นะคะก่อนที่จะไปทำธุระเนาะเดี๋ยวอ้อจะต้องไปอีกสาขาหนึ่งนะคะก็เลยพามาชมก่อนเนาะช่วงเย็นจะไม่ว่างนะคะ วันนี้จะมามาชมรุ่นนี้ค่ะเป็นรถแคปนะคะ ดูสี่ประตูมาเยอะแล้วนะคะมาชมรถแคปกันบ้าง ค่ะสวัสดีทักทายช่วงกลางวันนะคะพักเที่ยงนะคะทานข้าวไปด้วยแล้วก็มาชมรถไปด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยของตัวเตี้ยนะคะ Space Cab ตัวเตี้ยเป็นเกรด Z เกียร์ธรรมดาค่ะสีใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้รวมค่าสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะคะ อ่าสวัสดีทักทายยามเย็นนะคะเห็นแวบๆน่าจะพี่ศักดิ์ศรีหรือเปล่าสวัสดีทักทายนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ยเป็นยังไงกันบ้าง หลังสงกรานต์นะคะทักทายวันนี้วันแรกนะคะที่มาได้มาไลฟ์สดเนาะ อ่าพอดีจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ของคุณจักริดนะคะคันนี้ซื้อสดเลยนะคะตอนแรกจัดไฟแนนซ์เปลี่ยนใจแล้วเป็นซื้อสดนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสีเทาแลมโบ อ่า เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ในรุ่นนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะสังเกตง่ายๆตัวเตี้ยนะคะ ตัวไฟด้านล่างนะคะไฟด้านล่างของเราจะเป็นแนวนอนนี่นะคะ เป็นแนวนอนถ้าเกิดเป็นตัวยกสูงจะเป็นแนวตั้งนะคะสองไฟสองตัวนี้เนาะแนวตั้งกับแนวนอนอย่างนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วค่ะเกรด Z นะคะ แล้วก็ตัว สองพันยี่สิบสอง นะคะโลโก้ของเขาก็คือกระจังหน้านั่นเองนะคะกระจังหน้าสองชั้น ในส่วนของมุมมองด้านหน้านะคะ ถามว่าว่าเตี้ยเตี้ยไหมก็จริงๆก็ไม่เตี้ยนะคะแต่ว่ามันจะมีตัวไฮแลนเดอร์ที่เป็นยกสูงนะคะเขาเลย เรียกความสูงมาตรฐานว่าเป็นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กจะเป็นขอบสิบแปด นี่ค่ะ สิบแปดแล้วก็สี two-tone นะคะ ตัวท็อปเลยจะเป็นสี two-tone นะคะ สี เงินนะคะ ตัดกับสีเทา อ่าดุมล้อจะเขียนว่าอีซูซุนะคะ คุณยุทธสวัสดีค่ะทักทายนะคะ อ่า เอฟ ซี ของเรา อ่าพี่ยุทธถ้าอยากเปลี่ยนรถเป็นตัวใหม่ก็ติดต่อได้เลยนะคะ คันเก่าใช้เบื่อแล้วมาเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะคะซีรีส์ยางนะคะของตัวนี้นะคะ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ ล้อแม็กลายนี้ก็สวยนะคะมีในรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยนะคะเกรด Z เท่านั้น ลายนี้นะคะสีนี้ถ้าเป็นเกรด แอล ดี เอ นะคะ จะเป็นสีเดียวล้วนจะไม่มีสี two-tone นะคะ อ่านี้ข้อแตกต่างเนาะ ส่วนตัวเตี้ยนะคะมือจับทุกจุดเลยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ นี่เห็นไหมคะ สีเทาเหมือนกันเลย แต่ถ้าตัวยกสูงตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวมีให้เหมือนกันค่ะ ด้านข้าง ด้านล่างสีดำ ด้านบนสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ส่วนด้านหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ เกรดมาตรฐานทั่วๆไป แคปของเราเป็นแคปเปิดได้นะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ตอนนี้เปิดได้เดี๋ยวอ้อจะเปิดให้ชม อ่า น้ำมันนะคะ น้ำมันดีเซล เติมน้ำมันดีเซลนะคะ ได้ทุกเกรดเลย บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยนะคะ ของเรารองรับทั้งหมดเลย กระบะไลเนอร์ติดตั้งแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยเป็นของ ดีแม็ก แท้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเอาไปบรรทุกนะคะ ขนส่ง อ่า พวกเคอรี่นะคะ ตอนนี้วิ่งขนของส่งของนะคะ ด้านท้ายนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ นี่กันชนท้ายติดตั้งมาให้นะคะ อันนี้จากโรงงานเลย กันชนท้ายในรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ทรงคนละแบบ อันนี้จะไม่แนบชิดนะคะ อ่า ไม่ใช่แบบ built-in นะคะ ทรงแบบนี้สามารถถอดได้ค่ะ แล้วก็ อ่า ด้านท้ายก็ไม่ต้องมีตัวปิดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถอดได้เลยนะคะสำหรับสายแต่งซิ่งเนาะ แล้วก็โลโก้เกรด Z ค่ะ มีมาให้ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อันนี้เป็น แอล อี ดี สีใหม่ของเรานะคะ สีเทาแรมโบ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เกรด Z ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงค่ะ จะเป็นหนังนะคะ หนังสีดำเดินตะเข็บได้สีขาว ตัวนี้เป็นสีดำเงาค่ะ มีตัวพับกระจกนะคะ ตัวปรับกระจกมาให้ อ่า ฝั่งคนขับจะเป็นขึ้นลงออโต้นะคะ ส่วนกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทพร้อมระบบ Immobilizer ได้ทั้งหมดสองดอกนะคะ อ่า ที่วางแก้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีให้ กรอบแอร์สีเงินค่ะ นี่ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็น อ่า หนังนะคะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางค่ะ มีตัวล็อกความเร็วฝั่งด้านขวานะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวควบคุมนะคะ ควบคุมตัวหน้าจอ แล้วก็รับสายวางสายตรงนี้ ผลล่าฝัน สวัสดีครับเจ๊ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ กาญจนบุรีเป็นยังไงบ้าง อ่าจำได้ค่ะ ออกรถไปใช้ที่กาญจนบุรีนะคะ สบายดีบอ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหกสปีด หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง ตัวหัวเกียร์ก็จะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกเล่นสวยงามนะคะ สีเงินตัดกับสีดำเงา ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นสีดำ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีขาวเป็นแบบคูแม็กด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่าเป็นคูแม็ก ระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังธรรมดา นี่ค่ะแคปเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่าติดตั้งเบาะแคปให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ จากโรงงานจะไม่มีแคปมาให้นะคะ มีแต่ฐาน สีดำๆตรงนี้นะคะ จะมีแต่ฐานตรงนี้ให้ส่วนตัวแคปตรงนี้ อ่า แถมเพิ่มเติมให้นะคะ ถุงเครื่องมือกับแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้ ใต้เบาะแคปอ่า นี่นะคะ ภายใน ตัวเพดานนะคะ จะมีลำโพง surround ให้สองตัว อ่า ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะเป็นรถใช้งานรถครอบครัวก็ได้ สนใจติดต่อสอบถามอ้อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ หรือ id line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สำหรับคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เกรด Z ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของตัวเตี้ย ของคุณจักริดค่ะรับพรุ่งนี้นะคะ อ่าสบายดีครับ โอเคค่ะ ยังไงแนะนำลูกค้ามาออกรถกับอ้อนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย หรือว่าแนะนำลูกค้ามาออกรถมีค่าแนะนำให้ทุกคันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงกับเจ้าของรถคันนี้นะคะ อ่าน้องจักริด ยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้อ้อด้วยนะคะเผื่อใครสนใจได้ลูกค้ามาจากคนที่แชร์ก็มีค่าแนะนำให้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ